วันนี้ผมจะมาสาธิต วิธีการปรับ เลขไมล์นะครับ ว่าเราจะขึ้นสูงหรือ ลงต่ำก็ได้นะครับ อุปกรณ์ก็ใช้ที่ใช้ก็มี นี่ครับ ไขควงแบน ยางที่ติดหัวไขควงแบน กันว่าไอเรือนไมล์มันจะรอยนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 16,000 นะครับ เดี๋ยวผม จะเอามาอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ว่าทำได้หรือเปล่า ก็ง่ายๆครับ มันก็จะมี วิธีการปรับก็คือ ให้เราถอด ทั้งหมดก่อน ให้เหลืออยู่เท่าที่เห็นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ แง้มตัวนี้ขึ้น แงะตัวนี้ขึ้น แล้วเราก็จะเห็นตัวเรือนใหม่ แล้วมันจะมีกระเดือกเล็กๆอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่บนแถว ให้ ใช้ไขควงอีกตัวหนึ่ง งัดไอตัว กระเดื่อง ข้างบนขึ้นทีหนึ่ง แล้วใช้ไขควงอีกตัวหนึ่ง เลื่อนตัวเรือนใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวจะดูว่า ผมจะทำได้ประมาณ เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะทำเราก็เอา ยาง อะไรก็ได้ที่ไม่ให้คิดว่ามันไม่ให้มันเป็นรอย แล้วก็แง้มขึ้น เสร็จเรียบร้อยเราก็ ดึงกระเดื่องขึ้น ตอนนี้ผมอยากจะได้ประมาณสัก 4,000 แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปโกงใครนะครับ นี่คือสาธิตให้รู้เฉยๆนะครับว่า เวลาเขาไปปรับเปลี่ยนไมล์รถ เก่าเยอะๆ ให้เหลือน้อยๆได้ยังไงอะครับ คือสอนวิธีให้รู้เท่าทันคนครับผม แต่ไม่ได้สอนให้ไปโกงใครนะครับ ตอนนี้ก็ เรามาลองดูกันว่าผม ปรับได้แค่ไหน เนี่ยครับ เมื่อกี้ 10,000 กว่า ตอนนี้เหลืออยู่ 4,900 คือผมให้รู้เท่าทันคนเฉยๆนะครับ ไม่ได้ให้ไปทำแล้วก็ไปโกงใครนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ หรือว่าจะมีอะไรแนะนำหรือติชมบอกกล่าว กันก็คอมเมนต์ไว้ ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe กดติดตามใต้คลิปได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ